สวัสดีค่ะสำนักงานคลางจังหวัดลบบุรีขอนำเสนอผลการใช้จ่ายและการเบิกจ่ายงบประมาณจังหวัดลบบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2568ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณถึงวันที่30พฤศจิกายน2567รายจ่ายภาพรวมของส่วนราชการในจังหวัดลบบุรีที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น4,863.81ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว1,265.35ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ26.02อยู่ลำดับที่55ของประเทศ ส่วนใช้ใจ่ายแล้ว1370.27ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ28.17อยู่ลำดับที่67ของประเทศรายจ่ายประจำของส่วนราชการในจังหวัดลบบุรีที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น2425.40ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว1 0 4 7 0 7ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ43.17อยู่ลำดับที่73ของประเทศ ส่วนใช้ใจ่ายแล้ว1059.92ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ43.70อยู่ลำดับที่73ของประเทศรายจ่ายลงทุนของส่วนราชการในจังหวัดลบบุรีที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น2438.4 2ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว218.28ล้าน000 000บาทคิดเป็นร้อยละ8.95อยู่ลำดับที่60ของประเทศส่วนใช้ใจ่ายแล้ว310.35ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ12.73อยู่ลำดับที่71ของประเทศ งบพัฒนาจังหวัดลบบุรีภาพรวมได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น2 1 8 0 7ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว1.7 6ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ0.81อยู่ลำดับที่17 000. ของประเทศส่วนใช้ใจ่ายแล้ว1.91ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ0.88อยู่ลำดับที่28ของประเทศรายจ่ายประจำได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น7 0 9 1ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว1.7 6ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ2.48อยู่ลำดับที่35ของประเทศ ส่วนใช้ใจ่ายแล้ว1.91ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ2.70อยู่ลำดับที่40ของประเทศในส่วนรายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น147.16ล้านบาทยังไม่มีการดำเนินการในรายจ่ายลงทุน ส่วนเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีงบประมาณพุทธศักราช2567กันเงินไว้1,431.01ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว503.96ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ35.22คงเหลืองบประมาณ927.05ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ64.78ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดลบบุรีโทรศัพท์0367701542 Facebook สำนักงานคลังจังหวัดลบุรี